สวัสดีค่ะสาวๆป้าเจนนะคะจากเพจ Jenita's Work นะคะใครที่ติดตามป้าเจนจาก Facebook ก็คงจะรู้จักป้าเจนกันเป็นอย่างดีนะคะวันนี้เนี่ยป้าเจนก็คิดว่าอยากจะทำเป็นวิดีโอออกมานะคะเพื่อที่จะมาทักทายกับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากที่จะมาเล่าประสบการณ์ในการเฟ้นหาผลิตภัณฑ์เพื่อผิวหน้าของป้าเจนให้ฟังค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วใครที่ติดตามมาก็จะทราบนะคะว่าป้าเจนเนี่ยจะสี่สิบแล้วคือคราวนี้เนี่ยการที่จะแบบว่ารักษาหน้าให้แบบว่ายังดูอ่อนเยาว์ไม่มีริ้วรอยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าท้าทายกฎ แรงดึงดูดของโลกอย่างมากเลยนะคะซึ่งการเลือกครีมบำรุงผิวหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับป้าเจนมากๆเลยเมื่อก่อนป้าเจนก็จะใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย calculate แล้วก็ปวดหัวมากคือใช้ครีมที่แบบว่าเป็น counter brand แบบว่ายี่ห้อดังๆราคาราคาแพงๆเนี่ยมาค่อนข้างที่จะแบบว่าประมาณนึงเลยแหละเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเออมันเรามาใช้กับหน้าเราเนี่ยก็ต้องลงทุนนิดนึงหน้าแบบว่าใสเป๊ะปังอะไรเงี้ยแต่คราวนี้เนี่ยพอใช้ครีมที่แบบราคาเป็นแพงๆหลายๆพันเป็นหมื่นเนี่ย ระยะเวลานานๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าพอป้าเจนมา calculate แล้วบอกว่าโอ้ my god ไม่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 ใช่แล้วเนี่ยต้องหา way ที่แบบว่า save อะสวยเราต้องฉลาดเราก็ต้องรู้จักใช้เงินด้วยใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยป้าเจนก็มาเจอเซรั่มตัวหนึ่ง ที่แบบว่าป้าเจนก็ต้องบอกว่า give it a try อะก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือมันต้องลองอะถ้าเราไม่เปิดใจลองตัวอื่นๆเนี่ยเราก็จะบอกว่า stuck กับสิ่งที่เราบอกว่าคุ้นเคยถูกไหมคะเราก็จะแบบไปใช้ของแพงอยู่นั่นแหละหรือว่าใช้อะไรที่บอกว่าเราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าอะไรเงี้ยคราวนี้เนี่ยทางอาเมตาเนี่ยนะคะก็ได้ส่งครีมตัวนี้มาให้ป้าเจนลองใช้ ป้าเจนก็ใช้อ่ะใช้แบบว่า สองสัปดาห์แรกสามสัปดาห์แรกเห็นผลมากๆเลยอะแบบว่าเห็นผลอย่างชัดเจนคือป้าเจนมีปัญหาก็คือ ด้วยความที่เป็นคนที่มีกระนะคะมีกระบนใบหน้าเพราะว่าเกิดมาก็มันเกี่ยวกับ genetic แล้วก็มีริ้วรอยด้วยความที่เราเนี่ยจะสี่สิบแล้วเนี่ยเราก็จะมีริ้วรอยเอ่อตรงนี้นะคะร่องแก้มมีตรงตรงหน้าผากเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า eleven line แล้วก็มีแบบว่า cross line ตรงนี้ตรงหน้าตรงหน้าผากนะคะก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนอาเมตาสักประมาณสามสัปดาห์ พระเจ้าคือแบบว่าสโลแกนของนางอะหน้าใสหน้าตึงอะไรเงี้ยใช้แล้วหลงรักเนี่ยคือมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่มโนเลยอะคือป้าเจนใช้แล้วบอกว่าหลงรักมากๆ love มากๆก็เลยบอกว่าสั่งมาใช้อีกสามขวดอะนึกออกป่ะแบบว่า มัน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 ดีมากคราวนี้เนี่ยพอมันดีแล้วเนี่ยป้าเจนก็แบบสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบว่า ทำไมคุณภาพมันจริงๆแล้วเนี่ยมันเห็นผลมากมากกว่าคือไวกว่าไอ้ตัวที่ป้าเจนเคยใช้แพงๆเนี่ยป้าเจนก็เลยไปศึกษาดูว่าในตัวอาเมตาเนี่ยมันมีส่วนผสมของอะไรซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยก็บอกว่าเออเฮ้ยมันบังอ้อนะว่ามันมีตัว marine collagen แล้วก็มีตัวไฮไฮยาเป็นตัวที่แบบว่า counter brand ดังๆเนี่ยเขาใช้กันทำไมอะในเมื่อ counter brand ดังๆเนี่ยเขาใช้ตัวนี้แล้วบอกว่าทำไมราคามันแพงทำไมทำทำให้มันถูกกว่า ได้ทำไมไม่ทำอะไรเงี้ย คราวนี้ว่าพอป้าเจนเจอตัวนี้แล้วลองใช้ดูแล้วมัน hook อะคือติดใจอะติดใจอยากให้เพื่อนๆลองมากๆเลย ก็เลยบอกว่าทำเป็นวิดีโอมานะคะ อยากจะบอกว่าตัวอาเมตาเนี่ยมีส่วนผสมที่บอกว่าเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะ Edelweiss คือดอกไม้สีขาวแห่งเทือกเขาแอลป์จากสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีสารสกัดที่ช่วยต่อต้าน